ถอดรหัสชัยชนะ บทวิเคราะห์วอลเลย์บอลชายไทยกับการคว่ำเวียดนามในซีเกมส์ 2025 และมิติใหม่ภายใต้การนำของโค้ชปาร์ค 1. บทนำ ชัยชนะที่มากกว่าแค่เกมเดียว ชัยชนะ 3-0 เซตของทีมวอลเลย์บอลชายไทยเหนือคู่ปรับสำคัญอย่างเวียดนามในศึกซีเกมส์ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การเก็บคะแนนตามปกติ แต่คือการประกาศศักดาครั้งสำคัญที่มีความหมายทั้งในเชิงกลยุทธ์และจิตวิทยา นี่คือแมตช์แห่งการล้างแค้น หลังจากที่ทีมไทยเคยพ่ายแพ้มาในรายการ CV League และยังเป็นเกมตัดสินตำแหน่งแชมป์กลุ่ม A ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อเส้นทางสู่รอบชิงชนะเลิศ ท่ามกลางความคาดหวังของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยในบ้านเกิด สถานการณ์ที่ตึงเครียดนี้ได้กลายเป็นบทพิสูจน์ถึงพัฒนาการของทีมชุดปัจจุบัน บทวิเคราะห์ฉบับนี้จะเจาะลึกถึงปัจจัยแห่งชัยชนะใน 3 มิติที่เชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก ได้แก่ จุดเปลี่ยนทางจิตวิทยาในเซตแรก ฟอร์มอันเด็ดขาดของผู้เล่นคนสำคัญ และที่สำคัญที่สุดคือ อิทธิพลของโค้ชปาร์คผู้เป็นสถาปนิกที่กำลังวางรากฐานสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน 2. จุดเปลี่ยนสำคัญ การวิเคราะห์เกมการแข่งขันแบบเซตต่อเซต แม้สกอร์ 3-0 จะบ่งชี้ถึงชัยชนะที่ขาดลอย แต่จุดเปลี่ยนที่แท้จริงของแมตช์นี้ ซ่อนอยู่ในการต่อสู้ที่บีบคั้นหัวใจในเซตแรก การวิเคราะห์การไหลของเกม เผยให้เห็นถึงการชิงความได้เปรียบทางจิตวิทยา และแท็กติกที่นำมาซึ่งชัยชนะอันเด็ดขาดของทีมไทย สรุปผลการแข่งขัน เซตที่ 1 25-23 เซตที่ 2 25-19 เซตที่ 3 25-17 2.1 เซตแรก การคัมแบ็กที่ทำลายขวัญกำลังใจเวียดนาม เซตแรกคือบททดสอบสภาพจิตใจขั้นสูงสุดของทีมไทย เมื่อต้องตกเป็นฝ่ายตามหลังเวียดนามที่เล่นได้อย่างละเอียด และเป็นฝ่ายนำไทยมาตลอดทั้งเกม อย่างไรก็ตาม ในช่วงเวลาที่กดดันที่สุด ทีมไทยกลับแสดงให้เห็นถึงความนิ่งและสมาธิที่เหนือกว่า พลิกสถานการณ์กลับมาปาดเอาชนะไปด้วยคะแนน 25-23 ชัยชนะในเซตนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนทางจิตวิทยาที่สำคัญที่สุดของแมตช์ เพราะมันได้ทำลายความเชื่อมั่นของเวียดนามลงอย่างสิ้นเชิง และมอบโมเมนตัมมหาศาลให้กับฝั่งไทย 2.2 เซตที่ 2 และ 3 เมื่อเวียดนามใจแตก และไทยคุมเกมเบ็ดเสร็จ ผลกระทบจากการพ่ายแพ้ในเซตแรกที่น่าเจ็บปวดนั้นรุนแรงและชัดเจน เวียดนามเข้าสู่เซตที่ 2 ด้วยอาการใจแตก หรือสภาวะที่ขวัญกำลังใจพังทลาย การเสียเซตที่คุมเกมได้มาโดยตลอด ส่งผลให้ฟอร์มการเล่นผิดเพี้ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ความผิดพลาดส่วนตัวเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และความรัดกุมในเกมได้หายไป ในทางกลับกัน ทีมไทยเล่นด้วยความมั่นใจและคุมเกมไว้ได้อย่างเบ็ดเสร็จ การชิงความได้เปรียบทางแท็กติกปรากฏชัดผ่านเกมบล็อกที่ดี ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของวอลเลย์บอลชายสมัยใหม่ การบล็อกที่มีประสิทธิภาพไม่ใช่เรื่องของโชคช่วย แต่เป็นผลมาจากการทำการบ้าน การวางตำแหน่ง และวินัยในเกมรับที่สามารถจับทางฝั่งของเวียดนามได้อยู่หมัดทำให้ไทยปิดเกมใน 2 เซตหลังไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยคะแนน 25-19 และ 25-17 ฟอร์มที่เด็ดขาดของนภาเดชและภาวะผู้นำของกฤษฎาในช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายเช่นนี้ ไม่ได้มาจากแค่ความสามารถเฉพาะตัว แต่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง และสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งขึ้น ซึ่งเป็นผลโดยตรงจากปรัชญาการทำทีมของโค้ชปาร์คผู้เป็นสถาปนิกอยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ 3. เสาหลักแห่งชัยชนะ บทบาทของผู้เล่นคนสำคัญ แม้ชัยชนะจะเป็นผลผลิตของทีมเวิร์กแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นของนักกีฬาแกนหลัก2คน มีส่วนอย่างยิ่งในการสร้างความแตกต่าง และกำหนดทิศทางของเกม พวกเขาคือตัวแปรสำคัญที่ทำให้แผนการเล่นของทีมประสบความสำเร็จ 3.1 นภาเดชพินิจดี อาวุธหนักที่เวียดนามหวาดกลัว นภาเดชพินิจดี คืออาวุธเกมรุกที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในสนาม เป็นที่ประจักษ์ว่าเวียดนามกลัวนภาเดชอย่างชัดเจน โดยเฉพาะลูกตบแบบหนักๆของเขาที่แนวป้องกันของเวียดนามเอาไม่ค่อยอยู่ การมีอยู่ของนภาเดชไม่เพียงแต่การันตีแต้มในจังหวะสำคัญ แต่ยังสร้างแรงกดดันมหาศาลทำให้คู่ต่อสู้ต้องพะวง และเปิดช่องว่างให้ผู้เล่นคนอื่นเข้าทำ เขาคือผู้เล่นที่สามารถเปลี่ยนโมเมนตัมของเกมได้ด้วยการตบเพียงครั้งเดียว 3.2 กฤษฎา นิลไสว ภาวะผู้นำของกฤษฎาและความมุ่งมั่นในซีเกมส์ครั้งสุดท้าย ในฐานะผู้เล่นมากประสบการณ์ กฤษฎา นิลไสวได้แสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นำและความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ การประกาศว่านี่คือซีเกมส์ครั้งสุดท้ายของเขาได้กลายเป็นแรงผลักดันให้เขาเล่นแบบเต็มที่ในทุกจังหวะ บทบาทของกฤษฎาเด่นชัดที่สุดในช่วงคับขันของเซตแรก ประสบการณ์ของเขาคือสมอหลักที่ช่วยประคองทีมให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่กดดัน และนำทีมกลับสู่เกมได้อย่างน่าทึ่ง
4. สถาปนิกผู้อยู่เบื้องหลัง อิทธิพลของโค้ชปาร์คต่อมิติใหม่ของทีม ชัยชนะเหนือเวียดนามเป็นเพียงภาพสะท้อนของการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า นั่นคือการยกระดับทีมวอลเลย์บอลชายไทยในระยะยาว ภายใต้วิสัยทัศน์ของพัคคีวอน หรือโค้ชปาร์คหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวเกาหลีใต้ ผู้เป็นมากกว่าโค้ชแต่คือผู้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับทีม 4.1 ปรัชญาการทำทีม การผสมผสานสไตล์เกาหลี อิตาลี โค้ชปาร์คไม่ได้เป็นเพียงโค้ชต่างชาติทั่วไป แต่เป็นผู้ฝึกสอนระดับโลกที่นำประสบการณ์อันล้ำค่ามาสู่ทีมไทย ด้วยภูมิหลังที่เคยคุมทีมในลีกอิตาลีมานานกว่า 20 ปี และสามารถสื่อสารได้ถึง 3 ภาษา เกาหลี อิตาลี อังกฤษ ทำให้เขาสามารถหลอมรวมวินัยและความมุ่งมั่นแบบเกาหลี เข้ากับความยืดหยุ่นทางแท็กติกแบบยุโรปอย่างลงตัว สไตล์การสื่อสารของเขาก็เป็นเอกลักษณ์ เขาเน้นการสื่อสารด้วยใบหน้า เพื่อแสดงความพอใจหรือไม่พอใจ แทนการตะคอก ซึ่งเป็นการสร้างบรรยากาศการทำงานที่เป็นมืออาชีพ และส่งเสริมสมาธิของนักกีฬา 4.2 การยกระดับที่จับต้องได้ มากกว่าแค่ผลการแข่งขัน อิทธิพลของโค้ชปาร์คได้เปลี่ยนแปลงทีมในระดับโครงสร้าง นักกีฬาคือผู้ที่สัมผัสได้ถึงการยกระดับนี้โดยตรง ทีมวอลเลย์บอลชายไทยได้ก้าวมากระโดดก้าวใหญ่ๆ นับตั้งแต่เขาเข้ามาคุมทีม ไม่ใช่แค่เรื่องแท็กติก แต่รวมถึงวิธีการคิดแบบเกาหลี และทัศนคติต่างๆ ที่ถูกปลูกฝังอย่างเป็นระบบ โค้ชปาร์คได้เข้ามาวางรากฐานใหม่ให้กับทีม ทั้งในด้านวินัย สภาพจิตใจ และความเข้าใจเกมในระดับลึก ซึ่งทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบสำคัญของความสำเร็จที่ยั่งยืน 5. บทสรุปและมุมมองอนาคต ก้าวต่อไปของวอลเลย์บอลชายไทย ชัยชนะอันเด็ดขาดของไทยเหนือเวียดนาม คือผลลัพธ์จากการสังเคราะห์ปัจจัยสำคัญเข้าไว้ด้วยกัน การชิงความได้เปรียบทางจิตวิทยา จากการคัมแบ็กในเซตแรก ฟอร์มอันยอดเยี่ยมของผู้เล่นแกนหลัก และที่สำคัญที่สุดคือ ทุกสิ่งในสนามเป็นภาพสะท้อนของการพัฒนาระบบทีมอย่างมีทิศทาง ภายใต้อิทธิพลของโค้ชปาร์คซึ่งได้ยกระดับมาตรฐานของทีมในทุกมิติ ยิ่งไปกว่านั้น พลังขับเคลื่อนที่สำคัญคือ นักกีฬาชุดนี้เต็มไปด้วยความกระหายที่จะพิสูจน์ตัวเอง โดยเฉพาะเมื่อได้ลงเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนๆของตัวเอง ชัยชนะครั้งนี้จึงไม่ใช่จุดสูงสุด แต่เป็นหมุดหมายที่พิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพ และการเติบโตของวอลเลย์บอลชายไทยยุคใหม่ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าพวกเขากำลังก้าวเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง และพร้อมที่จะเป็นทีมที่น่าจับตามองอย่างยิ่งในเวทีระดับนานาชาติต่อไป